สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ของวันพฤหัสที่สิบ บ่าวบรรลุพาเลาะเล่นยางเล่นน้ำทงน้ำทาครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกลิ้น เวลาอยู่นี่ก็หกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศฟ้าครึ้มครับ เมื่อคืนก็ตกลิ้นฟ้าฮ้อง บ่มีลม แต่ว่าฟ้าฮ้องคัก เมื่อคืนนี่ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ สำหรับเช้านี้ฟ้าครึ้มพี่น้อง อากาศดี สงกรานต์ปีนี้ บ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใกล้ มื้อแล้ว บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ พาพี่น้องย่างเมืองบรรยากาศ ยามมื้อเช้า เมื่อคืนก็มีฝนตกลิ้นแน่พี่น้องอากาศเหมือนยามเช้า ฟ้าครึ้มครับ อากาศดีเช้านี้ ปีใหม่ไทยก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ให้รวยๆครับ ปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ที่สิบสาม บ่าวบรรลุก็ขออวยพรให้พี่น้องเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับร่างกายสุขภาพ อย่ามีไข้มี ป่วยครับ ฝากด้วยครับฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ กดติดตามให้นะครับ กสิพาพี่น้องย่างเมืองบรรยากาศ น้ำทงไฮทงหน้านี่แหละครับ เก็บบรรยากาศไว้ ของแต่ละปีแต่ละมื้อเป็นจั่งใดให้ เปรียบเทียบครับเอาไว้แต่เมืองปีหน้าอีก ฝากหน่อยด้วยครับฝากกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง บ่าวลูกกัน สิเก็บบรรยากาศให้เมืองครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว ฝนตกลิ้นกับไข้แน่พี่น้อง อากาศก็สิเย็น สงกรานต์ปีนี้คือสิบ่ฮ้อนดอกพี่น้อง ผู้ที่ขึ้นมาจากกรุงเทพก็ให้เดินทางปลอดภัยด้วยครับ ฝากด้วยครับฉากฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี้ด้วยครับ กดติดตามให้เนี่ยพี่น้อง ก็เก็บบรรยากาศให้เมืองยามเช้าครับ เวลาอยู่นี่ครับ หกโมงครึ่งพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกายามเช้า หกโมงครึ่งแล้วพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะครับ บรรยากาศน้ำทงไฮ่ทงนา สำหรับเช้านี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่สิบครับ บ่าวบรรลุพาเลาะบรรยากาศยามเช้าครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ กดติดตามให้แน่ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแหละครับเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าท่านครับก็สิพาพี่น้องเก็บบรรยากาศยามเช้ายามมื้อแลงครับ น้ำทงไฮ่ทงนากับประเพณีบ้านเฮานี่แหละครับ มีโอกาสก็สิเข้าไปถ่ายเมืองพี่น้อง ฝากด้วยครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดนี้ด้วยครับ สำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ